สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะคะ วันนี้อยู่กัน สาม คนค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิทและคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ หลายประเด็นที่ต้องคุยกันความตึงเครียดระหว่างประเทศนี่ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนี่เข้มข้นทีเดียวนะคะ เรามีเรื่องราวทางสังคมอเมริกันมาฝากกันด้วย และจะปิดท้ายด้วยห้าอันดับหนังทำเงินในสหรัฐกันนะคะ แต่ไปเริ่มกันที่ประเด็นตึงเครียดนะคะสำหรับวิกฤตยูเครน ซึ่งล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ประกาศในวันจันทร์นะคะว่าตนตัดสินใจยอมรับสถานะของภูมิภาคโดเนตสและลูฮันส์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของยูเครน และประชาชนใช้ภาษารัสเซียในการสื่อสารว่าเป็นรัฐอิสระ โดยคำประกาศดังกล่าวนั้นทำให้เกิดความกลัวในหมู่ชาติตะวันตกทั้งหลายนะคะว่ากองทัพรัสเซียนั้นอาจจะบุกยูเครนในเร็วๆนี้ และสถานการณ์ก็ดูยกระดับเพิ่มมากขึ้นในทันทีนะคะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินได้ประกาศการตัดสินใจผ่านทางโทรทัศน์ โดยได้กล่าวว่ายูเครนนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์รัสเซีย และว่าภูมิภาคตะวันออกของยูเครนคือผืนดินโบราณของรัสเซีย พร้อมแสดงความมั่นใจว่าประชาชนชาวรัสเซียนั้นจะสนับสนุนการตัดสินใจของตนนะคะ ทั้งนี้ทางเครมลินได้เปิดเผยว่าประธานาธิบดีปูตินได้แจ้งผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนีเกี่ยวกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมีออกมาหลังจากที่ผู้นำรัสเซียได้รับคำร้องขอประกาศอิสรภาพจากหัวหน้ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนเมื่อวันจันทร์ ก่อนที่จะร่วมหารือประเด็นดังกล่าวกับสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียในเวลาต่อมานะคะ ย้อนกลับไปสักนิดนึงภูมิภาคดอนเนสเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กลายมาเป็นสมรภูมิระหว่างกองกองทัพกรุงเคียฟและกองกำลังแบ่งแยกดินแดนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะคะ หลังจากที่รัสเซียนั้นผนวกคาบสมุทรไครเมียของยูเครนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย โดยมีผู้เสียชีวิตไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ โดยในรายงานเนี่ยระบุว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนต้องการให้รัสเซียลงนามในสนธิสัญญามิตรภาพและให้ความช่วยเหลือด้านการทหารเพื่อปกป้องพวกตนจากสิ่งที่ทางกลุ่มนั้นเรียกว่าเป็นการรุกรานทางทหารของยูเครน ซึ่งดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยรอยเตอร์นั้นมองว่าการที่รัสเซียประกาศยอมรับภูมิภาคตะวันออกของยูเครนเป็นรัฐอิสระในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ความพยายามในการจัดการประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อป้องกันให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกี่ยวกับยูเครนที่เพิ่งมีการหยิบยกขึ้นมาเนี่ยล้มเหลวก่อนที่จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะคะระหว่างที่เรากำลังรอปฏิกิริยาจากฝากฝั่งสหรัฐนะคะ แต่เมื่อวานนี้ทางทำเนียบขาวเพิ่งประกาศไปนะคะ ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นตกลงในหลักการที่จะเข้าร่วมการเจรจากับประธานาธิบดีปูติน โดยมีข้อแม้ว่ารัสเซียนั้นต้องไม่ใช้กำลังทหารรุกรานยูเครนนะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ พูดถึงสถานการณ์นี้นะคะมีการหารือระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่กรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาและการออกแถลงการร่วมอย่างยืดยาวหลังการประชุมทำให้มีการคาดการณ์นะคะว่ากำลังมีการสร้างกลุ่มพันธมิตรใหม่ขึ้นระหว่างทั้งสองมหาอำนาจนี้นะคะขณะที่ประเทศทั้งสองกำลังเผชิญหน้าและมีข้อขัดแย้งกับสหรัฐในหลากหลายประเด็นด้วยกันอย่างไรก็ตามบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อว่าจีนยังคงสงวนท่าทีอยู่และยังไม่ได้สนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มที่ในบางประเด็นเพราะว่าต้องการจะรักษาผลประโยชน์ของจีนเป็นสำคัญซึ่งในเรื่องนี้คุณรัตพลมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ เราเห็นเกมอำนาจที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างหาพันธมิตรกันนะปีนี้ทั้งจีนแล้วก็ประเทศในภูมิภาคเอเชียนะแล้วก็สหรัฐก็เดินเกมกับประเทศกลุ่ม The Quad นะฮะกลุ่ม AUKUS อะไรต่างๆ ถ้าจะมองในเรื่องของความขัดแย้งยูเครน ในกรอบความสัมพันธ์หรือเกมอำนาจของเอ่อสหรัฐกับจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยมองได้อย่างนี้คุณอิทธิการการที่ประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เจอกันช่วงการเปิดโอลิมปิกเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่นะนักวิเคราะห์เขามองว่า จีนกับรัสเซียเนี่ยได้แถลงร่วมกันแล้วก็มีการพูดถึงการกระชับความสัมพันธ์ในหลายๆด้านนะฮะซึ่งในคำแถลงนั้นเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้พูดถึงภัยคุกคามหรือว่าสิ่งท้าทายร่วมกันนะต่อสันติภาพโลกแต่ว่าไม่ได้พูดชื่อว่าเป็นประเทศใดนะแต่เข้าใจได้โดยการตีความว่าก็คือสหรัฐนั่นแหละว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยมองว่าสหรัฐนั้นเป็นสิ่งท้าทายสำหรับพวกตนนะครับ ถามนะครับว่าจีนกับรัสเซียนะที่ผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ยมีการหารือกันทั้งพบกันแบบตัวเป็นๆหรือว่าคุยกันแบบ virtual เนี่ยสามสิบแปดครั้งแล้วนะว่าเอ๊ะสองประเทศนี้เนี่ยจะร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กัน หากเกิดความขัดแย้งยูเครนปะทุขึ้นมาได้มากน้อยเพียงใดนะครับนักวิเคราะห์เขาก็จับสัญญาณนะคำแถลงของเจ้าที่ระดับสูงของจีนบางครั้งเนี่ยไม่ได้ตรงกันหรือว่าผลประโยชน์ก็ไม่ได้สบกันแนบชิดสมบูรณ์แบบกับรัสเซียสักเท่าไหร่นะฮะระหว่างจีนกับรัสเซียตัวอย่างเช่นนะฮะ นายหวังยี่นะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ได้กล่าวไม่นานนี้นะฮะบอกไกลๆนะว่า อธิปไตยของประเทศใดๆในโลกนั้นล้วนเป็นสิ่งสำคัญนะแล้วก็ควรจะถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดอันนั้นก็มองนักวิเคราะห์มองนะฮะว่ากรณีนี้ก็รวมถึง อธิปไตยของยูเครนเช่นกันนะดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าไม่ได้สบกันแบบสมบูรณ์แบบกับรัสเซียนะอีกประเด็นหนึ่งนะคือรัสเซียเนี่ย ต้องการที่จะพึ่งพาจีนนะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับจีนในเรื่องของการขายพลังงานนะในการส่งออกพลังงานกับจีนแล้วก็ขายอาวุธ อันนี้สังเกตได้ว่าจีนมี สิ่งที่เป็นแต้มต่อสำคัญในความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆก็คือด้านเศรษฐกิจนะฮะ ถ้าเทียบกับจีนกับรัสเซียแล้วเนี่ยจีนเนี่ยยังคงชิลได้นะวิเคราะห์บอกว่ามีความมั่นใจทางเศรษฐกิจของตนเองนะ ที่จะไม่เอาตัวไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองที่ร้อนแรงนะก็พยายามลอยตัวเหนือความวุ่นวายต่างๆได้ขณะที่รัสเซียเนี่ยมีความอ่อนไหวในเรื่องประเด็นของเอ่อการเมืองระหว่างประเทศเพราะว่าถูกแปลกแยกจากเอ่อเวทีโลกไปหลายระดับแล้วนะที่ผ่านมาเพราะนั้นก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยไม่อยากที่จะ เอาข้อได้เปรียบเรื่องเศรษฐกิจเข้าไปเสี่ยงด้วยการไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองแต่ว่ารัสเซียเนี่ยย่อมที่จะอยู่ในสถานะที่มีแรงจูงใจมากกว่าที่จะ มีความก้าวร้าวทางการเมืองเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเองนั้นถูกแปลกแยกไปเรียบร้อยแล้วครับคุณอิทธิการ
นั่นก็เป็นมุมมองของการวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและจีนนะคะท่ามกลางวิกฤตในระหว่างประเทศซึ่งเราก็ติดตามกันใกล้ชิดกันในขณะนี้นะคะขยับกลับไปที่อาเซียนกันดีกว่าก็มีความตึงเครียดอีกเหมือนกันนะคะล่าสุดก็คือรัฐบาลทหารเมียนมาออกมาวิจารณ์ผู้แทนพิเศษของสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนซึ่งออกมาเรียกร้องนะคะมีการพบปะกับตัวแทนของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารซึ่งทางผู้นำทหารเมียนมานั้นระบุว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสัญญานะคะว่ารัฐบาลทหารเมียนมาจะทำตามฉันทามติห้าข้อที่ตกลงไว้กับอาเซียนตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งรวมถึงการยุติความรุนแรงและยินยอมให้ผู้แทนพิเศษของอาเซียนเนี่ยเดินทางเข้าไปในเมียนมาเพื่อที่จะหารือกับตัวแทนของฝ่ายต่างๆนะคะหลังจากเวทีประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยสิ้นสุดลงไปทางอินโดนีเซียเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ผู้แทนของอาเซียนควรได้พบกับทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในสถานการณ์ในเมียนมาขณะที่มาเลเซียเองก็เรียกร้องนะคะให้มีการเจรจากับตัวแทนของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาที่ประกอบด้วยสมาชิกของรัฐบาลที่ถูกโค่นอำนาจไปเมื่อปีที่แล้วและผู้ต่อต้านรัฐบาลทหารนะคะแต่ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาออกแถลงการเมื่อวันจันทร์เลยนะคะว่าในขณะที่เมียนมากำลังสร้างความคืบหน้าตามฉันทามติห้าข้อที่ทำไว้กลับมีสมาชิกอาเซียนสองประเทศที่แนะนำให้ผู้แทนพิเศษได้พบเจรจากับองค์กรผิดกฎหมายและกลุ่มก่อการร้ายและว่าคำแนะนำดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแต่ผิดหลักการของกฎบัตรอาเซียนแต่บ่อนทำลายความพยายามในการต่อต้านการก่อการร้ายในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวรวมถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะในประชาคมอาเซียนนะคะเอาละค่ะไปที่ประเด็นในสหรัฐกันบ้างดีกว่าพูดถึงสภาพสังคมในอเมริกาตอนนี้นะคะอยู่ในทิศทางที่ผู้คนก็เริ่มที่จะเหินห่างจากศาสนารวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ในขณะเดียวกันคนอเมริกันเนี่ยกลับจะไปใช้สถานที่สาธารณะต่างๆเพื่อที่จะเป็นที่ที่เชื่อมโยงทางสังคมกับผู้อื่นมากขึ้นจนนำไปสู่คำถามนะคะว่าอย่างสถานที่สาธารณะอย่างเช่นร้านกาแฟเนี่ยจะกลายมาเป็นแหล่งรวมตัวที่มีความสำคัญทางสังคมอเมริกันแล้วเหรอคะคุณคมสันคะ
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ เวลาเปลี่ยนพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนนะครับ ในอดีตสถานที่รวมตัวกันของคนมักจะเกี่ยวข้องกับด้านศาสนาครับ อย่างเช่นไปเจอกันตามวัดตามโบสถ์ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ครับพอไปเก็บข้อมูล พบว่าร้านกาแฟครับคือสถานที่ยอดฮิตของคนสมัยนี้ที่ไปพบปะกันครับ การสำรวจของ American Survey Center นะครับในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับพบว่าร้านกาแฟกำลังก้าวขึ้นมาเป็นสถานที่ที่สร้างความสัมพันธ์ของชุมชนสำหรับชาวอเมริกัน ต้องขยายความแบบนี้ครับ ในแง่ของสังคมวิทยา เขาจะแบ่งสถานที่ออกเป็น สาม ขั้นนะครับ ก็คือ first place second place แล้วก็ third place หมายความว่าวงในที่สุดนะฮะที่อยู่รอบตัวชีวิตประจำวันของเราก็คือ first place เป็นสถานที่ที่เราใช้เวลามากที่สุดก็คือครอบครัว แล้วก็สถานที่พักอาศัย ถัดมาก็คือ second place ครับ หมายถึงที่ทำงาน สถานที่ที่คนจะต้องไปใช้เวลาค่อนข้างมาก และสุดท้ายก็คือ third place นะฮะ เป็นจุดรวมตัวของคนในสังคม นักสังคมวิทยาอย่างเรย์โอเดนเบิร์กครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดย้อนไปในอดีต พูดถึง third place จุดรวมตัวของคนในสังคม แน่นอนครับก็คือศาสนสถาน ไปโบสถ์ไปวัดไปมัสยิด ไปถึงปุ๊บได้เจอคนครับ มีการสร้างสังคมในพื้นที่นั้น แต่แนวโน้มของ third place สำหรับคนสมัยนี้ครับ ถูกสะท้อนออกมาผ่านการสำรวจ โดยในปี สองพันสิบเก้า ครับ ไปถามประชาชนว่า third place ของคุณคือที่ไหน ผลออกมาชัดเจนครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าจุดรวมตัวก็คือสถานที่ประเภทอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาครับ อย่างเช่น ร้านกาแฟ ร้านอาหาร รวมถึงสวนสาธารณะ Daniel Cox ครับ ผู้อำนวยการศูนย์ Survey Center on American Life แล้วก็เป็นสมาชิกอาวุโสนะครับที่สถาบัน American Enterprise Institute เขาบอกว่าเมื่อเทียบตัวเลขในอดีต อย่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ คนอเมริกันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าเป็นสมาชิกของศาสนสถานอย่างน้อยหนึ่งแห่ง แต่ในปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวเลขดังกล่าวลดลงเหลือเพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากการสำรวจในปี สองพันสิบเก้า นะครับพบว่ามีคนอเมริกันเพียงแค่ สาม ใน สิบ คนครับที่ยังเข้าร่วมพิธีทางศาสนาอยู่ทุกสัปดาห์ โดยสรุปในภาพรวมครับ Third Place ก็คือจุดรวมตัวของคนในสังคมประเทศสหรัฐในปัจจุบันนี้นะครับ มีการเคลื่อนตัวครับจากศาสนสถานมาเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะประเภทร้านกาแฟ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือคนรุ่นใหม่นะฮะน่าที่จะมีการสร้างสังคมในร้านกาแฟ มากกว่าพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาครับ คุณนิติการครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแหล่งรวมตัวของผู้คนที่เปลี่ยนไปตามพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ยังคงเป็นวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐกันอยู่นะคะซึ่งถือเป็นวันหยุดของรัฐบาลกลางนะคือวันประธานาธิบดีหรือ President Day ก็เลยอยากจะให้คุณรัตพลนะคะพูดถึงวันสำคัญนี้สักหน่อยค่ะ
ครับ ก็ฟังคุณคมสันแล้วก็อยากจะได้เอ่อชาเขียวปั่นวิปครีมสักแก้วหนึ่งนะครับ เป็นที่ hang out สำหรับวันหยุดวันนี้นะครับตาม
อืม
ธรรมเนียมสหรัฐนะฮะ ก็วันหยุดวันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ที่วันจันทร์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ทุกปีเขาเรียก President Day นะ คนอเมริกันจะร่วมรำลึกถึงประธานาธิบดีอเมริกันนะฮะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ โดยในประวัติศาสตร์สหรัฐเนี่ยมีประธานาธิบดีในดวงใจของคนอเมริกันหลายคนสองคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็คือประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน แล้วก็ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ ซึ่งชาวอเมริกันถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์แห่งชาตินะครับ วัน President Day เนี่ยถือเป็นวันหยุดของรัฐบาลกลางอเมริกัน แล้วก็ทั่วประเทศก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆนะครับ จุดกำเนิดนะของวัน President Day เนี่ยเริ่มต้นเมื่อทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ เมื่อรัฐบาลสหรัฐในขณะนั้นเนี่ยกำหนดให้วันเกิดของประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันเป็น ที่เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐ แล้วก็เป็นผู้นำกองทัพฝ่ายเหนือในสงครามกลางเมืองเนี่ยเป็นวันหยุดของรัฐบาลกลางนะ ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะ รัฐสภาอเมริกันก็ผ่านร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Uniform Monday Holiday Bill นะครับ ซึ่งกำหนดให้วันหยุดของรัฐบาลกลางหลายวันให้ตรงกับวันจันทร์นะฮะ แทนที่จะตรงกับวันจริงในเดือนนั้น เพราะว่าจะทำให้เกิด Long Weekend นั่นเองนะครับ บริษัทต่างๆ
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็จะได้หยุดยาวไปเลย ศุกร์เสาร์ เอ่อ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะ แล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยภายใต้กฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่ามัดรวมนะฮะ วันเกิดของอับราฮัมลินคอล์นแล้วก็วันเกิดของจอร์จวอชิงตันนะ โดย จอร์จวอชิงตันเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ แล้วก็ลินคอล์นเนี่ยเกิดวันที่ สิบสอง รวมกันเรียกเป็นวัน President Day นะ ให้เป็นวันจันทร์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ คุณนิติการ
อันนี้ก็เป็นการไขข้อข้องใจนะคะ ถึงวันสำคัญวัน President Day นี้ รวมถึงไขข้อข้องใจที่หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมในอเมริกาเนี่ยเขาหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ ทำไมเป็น เอ่อ three day weekend ในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งการหยุดในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะกระตุ้นให้มีการจับจ่ายนะ รวมถึงการไปท่องเที่ยว รวมถึงการชมภาพยนตร์ด้วย ซึ่งทิศทางเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ดิฉันก็เลยถือโอกาสที่จะทบทวน ห้า อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์ในตลาดหนังสหรัฐ ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานแล้วนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ แน่นอนนะคะ ปีนี้เป็นปีทองของพ่อหนุ่มสไปดี้ ทอมฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่าหลังจาก เอ่อ ฝากชุดสไปเดอร์แมนเอาไว้นะคะ ก็ไปรับจ็อบใหม่นะคะ ไปรับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Uncharted ก็ปรากฏว่า ไปคว้าอันดับหนึ่งใน Box Office สัปดาห์นี้ ในสัปดาห์เปิดตัวช่วงสุดสัปดาห์ของ President Day พอดิบพอดีนะคะ ร่วมรับทรัพย์ไป สี่สิบสี่ล้านสองแสนดอลลาร์ในสัปดาห์แรกที่เข้าฉายนะคะ และอันดับสองนะคะ ร่วงลงมาตกเป็นของหนัง Feel Good ระหว่างคนกับสุนัข ชื่อเรื่องตรงตัวนะคะ ชื่อ Dog เป็นคล้ายๆ road trip ระหว่างคนกับสุนัขนะ หนัง cute ๆ กำกับเองแสดงเองโดยแชนนินเททัมนะคะ เปิดตัวรายได้ไป สิบแปดล้านหนึ่งแสนดอลลาร์นะ คุ้มทุนสร้าง สิบห้า ล้านไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย และในอันดับสามนะคะ ทอมฮอลแลนด์ก็กลับมาจองกฐินอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเรื่อง Spider-Man No Way Home นะคะ ก็เก็บรายได้กันต่ออีก เจ็ดล้านสองแสนดอลลาร์ อันดับสี่ Death to the Nile นะคะ ได้ไป หกล้านสามแสนดอลลาร์ และอันดับห้าก็คือ Jackass Forever ได้ไป ห้าล้านสองแสนดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยจะเป็นแรงส่งนะคะ ให้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอยก็คือ The Batman อัศวินรัตติกาลในบทบาทของโรเบิร์ตแพตตินสัน ซึ่งก็โด่งดังจากแวมไพร์ทไวไลท์เนี่ย เขาจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะคะ ก็ต้องรอติดจอรอดูกันนะคะ ว่าบทบาทของเขาในลุคของแบทแมนเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนนะ ทั้งสาระนะคะ ประเด็นเข้มข้นระหว่างประเทศ แล้วก็จบด้วยเรื่องราววินดาวทางสังคม จบด้วย President Day แล้วก็บันเทิงกันไปเบาๆนะคะ จริงๆแล้วมีข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ ก็ไปตามอ่านต่อกันได้ในเว็บไซต์ voa thai dot com นะคะ แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ และต้องลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี